รายงานกิจการประจำปีบัญชี 2565 ภายใต้การบริหารงานและกำกับดูแลของคณะกรรมการดำเนินการชุดที่ 69 โดยนายเรืองชัย จิตภิรมย์ ประธานกรรมการ ในปี 2565 สหกรณ์มีสมาชิกสามัญ 8,171 คน เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 65 คน สมาชิกสมทบ 1,796 คน ลดลงจากปีก่อน 90 คน ณ วันสิ้นปีบัญชีวันที่ 30 พฤศจิกายน 2565 มีผลการดำเนินการดังนี้ ทุนเรือนหุ้น 3,686.86 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 103.42 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 2.89 เงินทุนสำรอง 411.19 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 21.69 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 5.57 ทุนสะสมตามข้อบังคับ 8.75 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 0.56 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 6.84 เงินให้กู้แก่สมาชิกประกอบด้วย เงินกู้ฉุกเฉิน เงินกู้สามัญ เงินกู้พิเศษ เงินกู้สวัสดิการ รวมทั้งสิ้น 7,476.87 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 251.59 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 3.48 อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 5.50 ต่อปี ยกเว้นกู้ไม่เกินทุนเรือนหุ้นร้อยละ 5.25 ต่อปี ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มีสมาชิกผิดนัดชำระหนี้เป็นเหตุให้ต้องมีการติดตามหนี้สินจากสมาชิก และดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ประเมินหลักทรัพย์และผู้อนุมัติที่เกี่ยวข้องที่ทำให้เกิดความเสียหายกับสหกรณ์ นอกจากนี้ สิ้นปีบัญชีสหกรณ์จะต้องคำนวณค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญตามระเบียบนายทะเบียนสหกรณ์ว่าด้วยการจัดชั้นคุณภาพลูกหนี้เงินกู้และการเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ พ.ศ. 2514 และระเบียบนายทะเบียนสหกรณ์ว่าด้วยการบัญชีของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร พ.ศ. 2563 ในปีนี้สหกรณ์มีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญจำนวน 176.08 ล้านบาท ลดลงจากปีก่อน 50.03 ล้านบาท ทั้งนี้เป็นผลการดำเนินงานซึ่งเป็นนโยบายหลักของคณะกรรมการดำเนินการชุดที่ 69 ซึ่งมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาหนี้สงสัยจะสูญ สามารถแก้ปัญหาได้ 163 สัญญา เป็นเงิน 116.63 ล้านบาท และปรับแก้ระเบียบว่าด้วยการให้เงินกู้แก่สมาชิก เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นมาอีก ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญจำนวน 176.08 ล้านบาท มาจาก 1. ลูกหนี้เงินกู้จำนวน 166.02 ล้านบาท เป็นลูกหนี้ที่กู้ในปี 2558 มากที่สุดจำนวน 46 สัญญา รองลงมาปี 2560 จำนวน 31 สัญญา ถัดมาปี 2557 จำนวน 29 สัญญา และปี 2559 จำนวน 28 สัญญา ที่เหลือเป็นปีอื่นๆ อีกจำนวน 79 สัญญา 2. คดีทุจริตของเจ้าหน้าที่ตั้งแต่ปี 2555 ถึง 2558 จำนวน 5.33 ล้านบาท 3. คดีละเมิดที่ผู้จัดการมรดกถอนเงินปิดบัญชีปี 2561 จำนวน 4.73 ล้านบาท เงินรับฝากจากสมาชิก 3,198.15 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 237.49 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 8.02 อัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ร้อยละ 1.75 ต่อปี ประจำร้อยละ 2.75 ถึง 3.00 ต่อปี ออมทรัพย์พิเศษร้อยละ 2.55 ต่อปี รายได้ 402.52 ล้านบาท ลดลงจากปีก่อน 1.54 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 0.38 เนื่องจากปีก่อนลดดอกเบี้ยจากร้อยละ 6 เป็นร้อยละ 5.50 เมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2564 ระยะเวลาการลดดอกเบี้ยไม่เท่ากัน ค่าใช้จ่าย 116.9 ล้านบาท ลดลงจากปีก่อน 79.16 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 40.36 ค่าใช้จ่ายที่ลดลงดังนี้ ค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยและเงินลงทุน เป็นดอกเบี้ยจ่ายเงินรับฝากและดอกเบี้ยจ่ายเงินกู้สถาบันการเงินภายนอก ลดลง 8.72 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 10.03 ปี 2565 สหกรณ์ได้ชำระหนี้สถาบันการเงินภายนอก ยกมาจากปีก่อน 180 ล้านบาทจนหมดสิ้น ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอาคารสถานที่และอุปกรณ์ ลดลง 0.86 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 18.78 หนี้สงสัยจะสูญลดลง 94.62 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 212.15 มีผลทำให้ค่าใช้จ่ายลดลง 50.02 ล้านบาท ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น ดังนี้ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสมาชิกเพิ่มขึ้น 19.32 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 60.95 มาจากเงินสงเคราะห์ศพสมาชิกผู้เสียชีวิตรายละ 400,000 ถึง 600,000 บาท โครงการปันสุขวันเกิด โครงการสหกรณ์พบสมาชิกบำเหน็จบำนาญ ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานอื่นเพิ่มขึ้น 3.47 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 20.06 กำไรสุทธิ 285.57 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 77.61 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 37.32 เป็นกำไรที่มาจากการดำเนินงาน 235.55 ล้านบาท และเป็นกำไรที่มาจากการดำเนินการตามนโยบายแก้ไขปัญหาหนี้สงสัยจะสูญ 50.02 ล้านบาท ทุนดำเนินการ 7,641.09 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 263.62 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 3.57 การให้บริการของสำนักงานใหญ่และสาขา ในระหว่างปี สำนักงานใหญ่รับผิดชอบสมาชิกจำนวน 4,979 คน ให้บริการเงินกู้ 1,935 ราย ให้บริการรับถอนเงินฝากและรับชำระหนี้จากสมาชิก 28,145 ราย สาขาหลังสวน รับผิดชอบสมาชิกจำนวน 1,832 คน ให้บริการเงินกู้ 237 ราย ให้บริการรับถอนเงินฝากและรับชำระหนี้จากสมาชิก 6,539 ราย สาขาท่าแซะ รับผิดชอบสมาชิกจำนวน 1,758 คน ให้บริการเงินกู้ 966 ราย ให้บริการรับถอนเงินฝากและรับชำระหนี้จากสมาชิก 5,461 ราย สาขาสวี รับผิดชอบสมาชิก 1,398 คน ให้บริการเงินกู้ 961 ราย ให้บริการรับถอนเงินฝากและรับชำระหนี้จากสมาชิก 4,593 ราย ผลการดำเนินงานตามโครงการ โครงการที่ได้รับอนุมัติจำนวน 20 โครงการ เป็นเงิน 14.04 ล้านบาท ได้ดำเนินการไปจำนวน 19 โครงการ เป็นเงิน 12.87 ล้านบาท คงเหลืองบประมาณอีกจำนวน 1.16 ล้านบาท สำหรับโครงการจัดสวัสดิการเงินกู้สามัญเพื่อการลงทุน ไม่มีผู้สมัครเข้าร่วมโครงการ โครงการเยียวยาเมื่อมีภัยโรคระบาด มีสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการตามเกณฑ์และได้รับการช่วยเหลือไปแล้ว 230 ราย รายละ 5,000 บาท เป็นเงิน 1,150,000 บาท ยังมีสมาชิกที่ติดเชื้อโรคโควิด -19 ที่ยื่นความประสงค์และยังไม่ได้รับการช่วยเหลือจำนวน 1,097 ราย เป็นเงิน 5,485,000 บาท ซึ่งได้เสนอเข้าที่ประชุมใหญ่พิจารณาในวันนี้ ความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีของสหกรณ์ 1. คดีที่เกิดจากการทุจริตปี 2555 ถึง 2558 ตรวจพบปี 2558 ความเสียหายเกี่ยวกับเงินปันผล 4.17 ล้านบาท ปลอมกู้ ปลอมถอน ปลอมใบสำคัญจ่าย จ่ายเงินให้บุคคลที่ไม่มีชื่อในสัญญากู้ ใบถอนเงินและใบสำคัญจ่ายเงิน 1.73 ล้านบาท และรับเงินจากสมาชิกแล้วไม่นำไปชำระในระบบ 0.66 ล้านบาท รวมทั้งสิ้น 6.57 ล้านบาท ได้รับคืนจากเจ้าหน้าที่ตามคำพิพากษาแล้วจำนวน 1.2 ล้านบาท คงเหลือความเสียหาย 5.33 ล้านบาท ปี 2565 คณะกรรมการสืบหาข้อบกพร่องของสหกรณ์และผู้รับผิดชอบให้ครบถ้วนตามคำพิพากษา ที่ได้รับการแต่งตั้งในปี 2564 ได้สรุปผลและรายงานต่อที่ประชุมคณะกรรมการดำเนินการ 4 ประเด็น คือ ประเด็นที่ 1 ประเด็นผู้มีคำสั่งให้ปฏิบัติงานและก่อให้เกิดความเสียหาย ความเห็นของคณะกรรมการสืบหา เสนอว่า ความเสียหายที่ยังไม่ได้รับการชดใช้ครบถ้วนนั้นศาลพิพากษาให้เจ้าหน้าที่ธุรการ จำเลย ชดใช้ให้สหกรณ์ครบตามที่ฟ้องแล้ว แต่ไม่สามารถบังคับให้เจ้าหน้าที่ธุรการ จำเลย ที่ยังไม่รับผิดชอบชดใช้ให้แก่สหกรณ์ได้ เห็นควรสืบทรัพย์ของเจ้าหน้าที่ธุรการต่อตามระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด ส่วนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องต้องรับผิดชอบที่ออกคำสั่งทั้ง 3 คน และเจ้าหน้าที่ที่มีพฤติกรรมเป็นพยานในสัญญากู้อีก 3 คนนั้น กรรมการไม่ได้ฟ้องมาตั้งแต่แรก และคดีสิ้นสุดแล้ว จะเป็นประเด็นว่า ศาลอาจจะรับหรือไม่รับก็ได้ ทั้งนี้ดุลยพินิจอยู่ที่คณะกรรมการดำเนินการว่าจะดำเนินการทางกฎหมายหรือไม่ แต่ไม่ตัดสิทธิ์ที่สหกรณ์จะฟ้องคดี มติที่ประชุมให้ยุติเรื่องอย่างเป็นเอกฉันท์ ประเด็นที่ 2 การดำเนินการเกี่ยวข้องกับผู้ค้ำประกันการทำงานของเจ้าหน้าที่ธุรการ มติที่ประชุมให้แจ้งผู้ค้ำประกันจ่ายเงินประกันการทำงานของเจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน 17,950 บาท ภายใน 30 วัน ค้ำประกันได้ชำระเสร็จสิ้นแล้ว ประเด็นที่ 3 การจ่ายเงินบำเหน็จให้แก่ผู้ที่ต้องรับผิดชอบตามคำพิพากษาคดีแรงงานหมายเลขแดงที่ 21/2562 และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ความเห็นของคณะกรรมการสืบหาเสนอว่า การจ่ายเงินบำเหน็จเจ้าหน้าที่แก่รองผู้จัดการและเจ้าหน้าที่การเงิน แตกต่างจากหัวหน้าฝ่ายบัญชี เหตุจากการรับผิดที่ต่างกัน การลงโทษทางวินัยที่ต่างกัน ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับสหกรณ์แตกต่างกัน และการลงโทษหัวหน้าฝ่ายบัญชีนั้น มีการลงโทษถึงขั้นไล่ออก แม้ภายหลังคณะกรรมการดำเนินการจะรับอุทธรณ์ให้กลับเข้าทำงานใหม่ แต่เมื่อไปสู่ชั้นศาล การพิเคราะห์ของศาลไม่เห็นด้วยกับการรับอุทธรณ์ของคณะกรรมการ จึงพิพากษาให้ไม่จ่ายเงินแก่จำเลย แต่รองผู้จัดการและเจ้าหน้าที่การเงินนั้น คณะกรรมการดำเนินการไม่เคยลงโทษถึงขั้นไล่ออกหรือเลิกจ้าง ทั้งยังไม่เคยผ่านกระบวนการชั้นศาล ในการนี้คณะกรรมการสืบหาข้อบกพร่อง จึงไม่อาจมีความเห็นเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น มติที่ประชุมเห็นชอบตามคณะกรรมการสืบหาข้อบกพร่อง ประเด็นที่ 4 การพิจารณาสืบหาข้อบกพร่องของสหกรณ์และผู้รับผิดชอบให้ครบถ้วนตามคำพิพากษาเกี่ยวกับคำพิพากษาคดี ตามคำพิพากษาคดีอาญาหมายเลข 1504/2561 ความเห็นของคณะกรรมการสืบหาเสนอว่า เนื่องจากคณะกรรมการดำเนินการชุดที่ 68 ครั้งที่ 9/2564 วันที่ 1 กันยายน 2564 มีมติเห็นชอบตามความเห็นของอัยการไม่ฟ้อง จึงเสนอให้ยุติเรื่อง มติที่ประชุมเห็นชอบตามคณะกรรมการสืบหาข้อบกพร่อง ควรยุติเรื่องให้ดำเนินการสืบทรัพย์นางสาวชนทิชา จงพิกุล จนกว่าหมดอายุความ 10 ปี นับจากวันที่ศาลพิพากษาถึงที่สุด ครบปี 2572 ปี 2565 ได้สืบทรัพย์แล้วไม่พบ 2. คดีปี 2560 เจ้าหน้าที่สินเชื่อหุ้นสาขาชุมพรกับพวก ที่ร่วมกันแก้ไขเงินเดือนทำให้สมาชิกกู้เงินได้เกินสิทธิ์ที่จะได้รับ คณะกรรมการดำเนินการมีมติมอบคดีให้พนักงานสอบสวนดำเนินการต่อ 3 ราย คือ เจ้าหน้าที่สินเชื่อหุ้น และสมาชิกผู้กู้ 2 ราย โรงเรียนเอกชน ผู้จัดการทำหนังสือแจ้งมติที่ประชุมให้พนักงานสอบสวน และลงรายงานประจำวันรับแจ้งเป็นหลักฐาน มอบเอกสารให้พนักงานสอบสวน เพื่อนำเสนอผู้บังคับบัญชาหาแนวทางดำเนินการต่อไป 3. คดีปี 2561 คดีที่เกี่ยวข้องกับการเบิกถอนเงินของผู้จัดการมรดก สหกรณ์ให้ผู้จัดการมรดกถอนเงิน 5.33 ล้านบาท มีคดีที่เกี่ยวข้อง 2 คดีคือ 1. คดีแพ่ง หมายเลขดำที่ 614/2561 หมายเลขแดงที่ 317/2562 ผู้รับผลประโยชน์เป็นโจทก์ ผู้จัดการมรดกจำเลยที่ 1 สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชุมพรจำกัดจำเลยที่ 2 เรื่องละเมิด ความเสียหาย 5.33 ล้านบาท ในปี 2564 สำนักงานบังคับคดี บังคับให้สหกรณ์ชำระเงินให้โจทก์ จากนั้นสหกรณ์ทำหนังสือให้ผู้จัดการมรดกคืนเงินให้กับสหกรณ์ ผู้จัดการมรดกโอนเงินมาชำระ 1.85 ล้านบาท และทำหนังสือรับสภาพหนี้ที่เหลือ 4.72 ล้านบาท และชำระส่วนที่เหลือภายใน 6 เดือน ซึ่งครบกำหนดในวันที่ 30 เมษายน 2565 ผู้จัดการมรดกยังไม่ได้ชำระหนี้ตามหนังสือรับสภาพหนี้ คณะกรรมการดำเนินการจึงมีมติให้ฟ้องตามหนังสือรับสภาพหนี้ ทนายความได้ทำหนังสือบอกกล่าวทวงถามให้ผู้จัดการมรดกและมารดานำเงิน 4.72 ล้านบาท พร้อมดอกเบี้ยชำระให้กับสหกรณ์ ขณะนี้ได้ชะลอการจัดทำสัญญาจ้างทนายและคำฟ้อง เนื่องจากรอผลคดีอาญา เพื่อประหยัดค่าทนายและค่าธรรมเนียมศาล และยังไม่หมดอายุความที่สหกรณ์จะใช้สิทธิฟ้อง 2. คดีอาญาหมายเลขดำที่ อ 300/2565 พนักงานอัยการโจทก์ ผู้จัดการมรดกจำเลย ปี 2563 สหกรณ์แจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับผู้จัดการมรดกในความผิดฐาน แจ้งให้เจ้าพนักงานผู้กระทำการตามหน้าที่ จดข้อความอันเป็นเท็จลงในเอกสารมหาชนหรือเอกสารราชการ ซึ่งมีวัตถุประสงค์สำหรับใช้เป็นพยานหลักฐานโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหาย แก่ผู้อื่นหรือประชาชน และใช้หรืออ้างเอกสารอันเกิดจากการกระทำความนั้น ในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน ทำให้สหกรณ์เสียหายเป็นเงิน 5.33 ล้านบาท จนกว่าคดีจะถึงที่สุด จำเลยให้การรับสารภาพ ศาลจังหวัดชุมพรพิพากษาว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 267 268 ฐานแจ้งให้เจ้าพนักงานจดข้อความอันเป็นเท็จและใช้เอกสารอันเป็นเท็จ เมื่อจำเลยเป็นผู้แจ้งให้เจ้าพนักงานจดข้อความนั้นเอง จึงให้ลงโทษใช้เอกสารอันเป็นเท็จแต่กระทงเดียว ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 268 วรรค 2 จำคุก 1 ปี จำเลยให้การรับสารภาพ เป็นประโยชน์แก่การพิจารณาคดี มีเหตุบรรเทาโทษ ลดโทษให้กึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 78 คงจำคุก 6 เดือน จำเลยขยายระยะเวลาอุทธรณ์ครั้งที่ 1 ครบกำหนดวันที่ 4 ธันวาคม 2565 รอทนายแจ้ง 4. คดีปี 2563 คดีหมายเลขดำที่ผบ. 2044/2563 หมายเลขแดงที่ผบ. 2442/2563 2563 สมาชิกรวม 119 คน เป็นโจทก์ฟ้องสหกรณ์ให้คืนเงินกองทุนประกันเงินกู้สามัญรวมเป็นเงิน 1.81 ล้านบาท ศาลชั้นต้นพิพากษาให้จำเลยคืนเงินแก่โจทก์เต็มตามจำนวนที่ฟ้อง ศาลอุทธรณ์ภาค 8 พิพากษายกฟ้อง โจทก์ได้ยื่นฎีกาและขออนุญาตศาลฎีกา อยู่ระหว่างรอคำสั่งศาลฎีกาว่าจะรับฎีกาหรือไม่ 2. คดีหมายเลขดำที่ผบ. 216/2564 สมาชิกรวม 246 คน เป็นโจทก์ฟ้องสหกรณ์เรื่อง เรียกทรัพย์คืนลาภมิควรได้ รวมเป็นเงิน 3.47 ล้านบาท 3. คดีหมายเลขดำที่ผบ. 143/2564 สมาชิกรวม 100 คน เป็นโจทก์ฟ้องสหกรณ์เรื่อง เรียกทรัพย์คืนลาภมิควรได้ รวมเป็นเงิน 1.44 ล้านบาท ศาลมีคำสั่งรวมคดีหมายเลขดำที่ผบ. 216/2564 และคดีหมายเลขดำที่ผบ. 143/2564 เป็นคดีเดียวกัน และมีคำสั่งจำหน่ายคดีชั่วคราว เพื่อรอผลคำพิพากษาคดีหมายเลขดำที่ผบ. 2044/2563 หมายเลขแดงที่ผบ. 2442/2563 4. คดีอาญาที่สหกรณ์เป็นโจทก์ร่วม คดีอาญาหมายเลขดำที่ 18/2563 และ 19/2563 ของศาลจังหวัดชุมพร พนักงานอัยการจังหวัดชุมพร โจทก์ สมาชิกเลขทะเบียนที่ 14100 สังกัดโรงเรียนเอกชน จำเลยใน2คดี ได้ปลอมแปลงลายมือชื่อค้ำประกัน ศาลเลื่อนการอ่านคำพิพากษาเป็นวันที่ 15 มีนาคม 2566 และกำชับให้จำเลยชำระค่าเสียหายให้โจทก์ร่วมตามที่แถลงไว้ต่อศาล 5. คดีปี 2564 ฟ้องผู้อนุมัติเงินกู้พิเศษให้กับเจ้าหน้าที่ธุรการไม่เป็นไปตามระเบียบ ความเสียหาย 1.47 ล้านบาท ยื่นฟ้องกรรมการและเจ้าหน้าที่2คดีคือ 1. คดีหมายเลขดำที่พ. 51/2564 สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชุมพรจำกัดเป็นโจทก์ กรรมการปีบัญชี 2557 จำนวน 1 คน จำเลยในข้อหาหรือฐานความผิดพระราชบัญญัติสหกรณ์ พ.ศ. 2542 ตัวแทน การฟ้องคดีนี้สืบเนื่องจากนายทะเบียนสหกรณ์จังหวัดชุมพร ในฐานะรองนายทะเบียนมอบหมายให้คณะผู้ตรวจการสหกรณ์เข้าตรวจสอบกิจการ และฐานะทางการเงินของสหกรณ์เป็นกรณีพิเศษ เมื่อวันที่ 28-29 พฤษภาคม 2563 และวันที่ 1-2 มิถุนายน 2563 ปรากฏว่าการให้เงินกู้แก่สมาชิกรายอดีตเจ้าหน้าที่ธุรการขาดความชัดเจนตามระเบียบว่าด้วยการให้เงินกู้แก่สมาชิก ศาลจำหน่ายคดีชั่วคราวเพื่อรอฟังผลคดีถึงที่สุดของคดีหมายเลขดำที่ร50/2564 2564 2. คดีหมายเลขดำที่ร50/2564 สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชุมพรจำกัดเป็นโจทก์อดีตเจ้าหน้าที่สินเชื่อหุ้นที่ 1 อดีตผู้จัดการที่ 2 อดีตหัวหน้าฝ่ายการเงินที่ 3 จำเลย ในข้อหาหรือฐานความผิดจำเลยไม่ปฏิบัติตามสัญญาจ้าง และพระราชบัญญัติสหกรณ์พ.ศ. 2542 ตัวแทนเรียกค่าเสียหายทุนทรัพย์ที่ฟ้อง 1,475,860.41 บาท ศาลแรงงานพิพากษายกฟ้อง ศาลคดีอุทธรณ์ชำนาญพิเศษไม่รับวินิจฉัย พิพากษายกอุทธรณ์ของโจทก์ 6. คดีปี 2565 1. คดีแพ่งหมายเลขดำที่พ37/2565 สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชุมพรจำกัดโจทก์อดีตประธานและกรรมการชุดที่ 63/2559 จำนวน 14 คน จำเลย กรณีการให้เงินกู้พิเศษแก่สมาชิกเลขทะเบียน 14526 หน่วยโรงเรียนฝาหมิงกงลิ เมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2559 จำนวน 1,500,000 บาท เมื่อผิดนัดชำระหนี้ ฟ้องยึดทรัพย์ที่จำนองเป็นประกันหนี้ ขายทอดตลาดแล้วไม่พอชำระหนี้ คงเหลือความเสียหาย 1,198,186 บาท ศาลนัดสืบพยานโจทก์วันที่ 17 มกราคม 2566 สืบพยานจำเลยวันที่ 18 ถึง 20 มกราคม 2566 2. คดีแพ่งหมายเลขดำที่พ161/2565 สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชุมพรจำกัดโจทก์อดีตประธานและกรรมการชุดที่ 64/2560 จำนวน 15 คน จำเลย กรณีการให้เงินกู้พิเศษแก่เจ้าหน้าที่สินเชื่อหุ้น เลขทะเบียน 8861 เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2560 จำนวน 2,550,000 บาท เมื่อผิดนัดชำระหนี้ ฟ้อง ยึดทรัพย์ที่จำนองเป็นประกันหนี้ ขายทอดตลาดแล้วไม่พอชำระหนี้ คงเหลือความเสียหาย 1,607,037.82 บาท ศาลนัดสืบพยานโจทก์วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 สืบพยานจำเลยวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2566 3. คดีแพ่งหมายเลขดำที่พ387/2565 สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชุมพรจำกัดโจทก์อดีตกรรมการชุดที่ 64/2560 หน่วยอำเภอเมือง รวม 3 คน จำเลยกรณีการให้เงินกู้พิเศษแก่สมาชิก เลขทะเบียน 14818 หน่วยโรงเรียนฝาหมิงกงลิ เมื่อวันที่ 27 กันยายน 2560 จำนวน 2,700,000 บาท เมื่อผิดนัดชำระหนี้ ฟ้องยึดทรัพย์ที่จำนองเป็นประกันหนี้ ขายทอดตลาดแล้วไม่พอชำระหนี้ คงเหลือความเสียหาย 2,313,083.05 บาท ศาลนัดไกล่เกลี่ยให้สืบพยานวันที่ 13 ธันวาคม 2565 ความคืบหน้ารอทนายอีกที การบริหารงานสหกรณ์ของคณะกรรมการดำเนินการชุดที่ 69 ได้ยึดหลักธรรมาภิบาล ความระมัดระวังและซื่อสัตย์ ทั้งนี้เพื่อความมั่นคงของสหกรณ์ คุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีของสมาชิกเป็นสำคัญ